สวัสดีกลุ่มอัศวินทุกท่านพบกับผมแอดมิน Poon Siemen กันในเกม Idora Phantasy Star Saga นะฮะ วันนี้ผมจะมาสรุปข่าวจากช่อง Idora Channel ให้ฟังจากโปโปน่าเจ้าเดิมนะฮะ ซึ่งจะเป็นข่าวเกี่ยวกับ patch ใหม่นะฮะ ก็มีทั้งตัวละครใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ แล้วก็คอนเทนต์ใหม่นะฮะ จะเรียกว่าคอนเทนต์ใหม่ก็ไม่เชิง จะเรียกว่าคอนเทนต์ rerun แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวละครใหม่กันก่อนนะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอยากรู้อยู่แล้วที่อยู่ตรงหน้านะฮะ ก็จะเป็นตัว ฟินิกซ์นกซูบาสะจีเซลนะครับ หรือ ปีกแห่งนกเพลิงจีเซลนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูแต่ละ type กันนะฮะ ตั้งต้นเนี่ยเป็น type โจมตีนะครับ ส่วนร่างรอเป็น type ต้านทานนะ ร่างคาออสเป็น type ชนะธาตุนะฮะ เท่าที่ดูโดยรวมเนี่ย แต่ละ type ผมว่าใช้ได้อยู่นะ เพียงแต่ไม่มีโอกาสติด critical อีกแล้วนะฮะ ก็แล้วแต่ว่าจะไปเลือก type ไหนฮะ ผมมองว่าคาออสน่าจะเก่งสุดตามเคยนะฮะ ส่วน type รออาจจะเป็น support เพื่ออะไรอย่างเงี้ย ทีนี้มาดูดีไซน์โดยรวมนะครับ ผมมองว่า เป็นสาวน้อยเวทมนต์มากๆเลยนะ ถ้าถือคาถานี่ก็คือใช่นะฮะ แล้วก็ดูโทนสีแล้วเนี่ย มันออกไปทางสีชมพูมากกว่าใช่ไหม เฮ้ยแบบนี้เนี่ยมันจะเข้าข่ายพวกขบวนการเซนไตปะ เพราะว่า จีเซลตัวแรกเนี่ยเป็นสีแดงใช่ไหม ส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นสีฟ้า เออ จีเซลปีใหม่ไง เอ๊ะไม่ใช่ อ่า จีเซลปีใหม่ แล้วก็จะมี จีเซล Summer จีเซล Summer จริงๆเป็นตัวที่สองเนี่ย เป็นสีเขียว โทนออกเขียวๆ หรือว่าสีดำวะ เออ ก็ถือว่าเป็นสีดำได้เหมือนกันใช่ไหม แล้วก็จะ แล้วก็จะมี จีเซล สมัยเด็กก็จะเป็นธาตุดินสีเหลืองเนาะ เอ๊ะ จะมีร่างไหนเป็นสีเหลืองไหมวะ ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าพอเป็น จีเซลร่างนกฟินิกซ์เนี่ย มันออกไปทางสีชมพูเนี่ย ผมว่ามันไปทางขบวนการเซนไตได้เลยนะ ไอขบวนการห้าสีอ่ะ เออ น่าจะใช่แหละ ผมว่าน่าจะเป็นคอนเซปต์นี้ก็ใช่ น่าจะใช่อ่ะนะ ส่วนร่างรอเนี่ยก็ชุดโอเคนะ สวยดี ส่วนร่างคาออสเนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะชอบอ่ะ มัน มันเท่อะนะครับ มันเท่นะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงท่าไม้ตายของ จีเซล กันนะ ท่าไม้ตายของ จีเซล เนี่ยจะมีชื่อว่าชิน End of Blaze ไคนะฮะ ก็จะเป็นท่าไม้ตายโจมตีทุกตัว ผลของมันก็คือ เมื่อทำการโจมตีใส่ฝ่ายเนี่ย จะทำการล้าง buff เสริมทั้งหมดฮะ ก็ โหดตามเคยนะ ต่อมาก็จะทำการแจก buff ให้ทั้งปาร์ตี้นะ ก็จะเป็นคำอวยพรของ นกอมตะ สาม turn นะ ก็จะเป็นคำอวยพรที่มี buff เกี่ยวกับ อ่า การ์ดเวอร์ชันอัปเกรดนั่นแหละ ถ้าใครเคยมี G-Cell ธาตุดินเนี่ย ก็จะเข้าใจได้นะฮะ ก็จะเป็น buff การตายเพื่อนให้หนึ่งทีอ่ะ แล้วก็จะมี ก็จะมีฮิวเด้งให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การโจมตีด้วยท่านี้เนี่ย มันจะทะลุ buff เสริมพลัง ไอ้ buff เสริมลดความเสียหายได้ ก็พวกเกาะลดความเสียหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอลวิง เกาะของลูเซอร์ในหอคอย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หรือไม่ก็ เกาะที่ลดความเสียหายเป็นโมฆะของเกลด้านะฮะ ก็คือสามารถทะลุได้นะฮะ โอ้โห อันนี้เอาไว้ลงหอคอยมากกว่ามั้ง ใน ในความรู้สึกของผมนะ เพราะว่า ถ้าเกิดเอาไปลง arena เนี่ย ถามว่ามีไหม มันก็มีแหละ ไอ้พวก ที่มีใช้เกาะลดความเสียหายอ่ะ แต่มันมีน้อยใน arena แต่ไม่แน่นะ ถ้าเจอในศึกกลุ่มอัศวินเนี่ย ผมว่าเยอะอยู่อ่ะ และยิ่งแพทเนี้ย มันมีตัวละครตัวหนึ่งที่ได้รับเสริมแกร่งตัวละครนะฮะ เรียกว่าได้ปรับสมดุลตัวละครมากกว่านะฮะ เออ ได้ปรับสมดุลตัวละครนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันในท้ายคลิปนะฮะ ต่อมาก็จะเป็น Unique Weapon ประจำตัวของ อ่า ปีกแห่งนกเพลิง G-Cell นะฮะ ก็จะมีชื่อว่า Phoenix Blade นะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่ผมโพสต์ไว้ในลงในกลุ่มนะ ไม่ต้องกลัวไป symbol ประเภท Unique Weapon หก ดาว อาชีพที่ใส่ได้คือ Striker นะฮะ ความสามารถก็คือเพิ่ม match แต้มธาตุให้ผู้สวมใส่หนึ่งแต้ม อันนี้มาผิดปกตินิดนึงนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย มัน มันจะเขียนว่าเพิ่ม match แต้มธาตุทุกธาตุให้กับผู้สวมใส่ แต่อันนี้เพิ่ม แค่บอกว่าเพิ่ม match แต้มธาตุให้กับผู้สวมใส่อย่างเดียว ก็ต้องรอลุ้นอีกทีว่าผลมันจะเป็นเหมือนเดิมไหม หรือว่าผลจะเป็น เฉพาะแค่ว่า เออ เพิ่มสมมติให้ G-Cell ธาตุไฟใส่ ก็เพิ่มแค่ธาตุไฟอะไรอย่างเงี้ย ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าข้อมูลมันก็มีแค่คำพูดจากปกหน้านะ ไม่ได้มีเทคให้อ่านนะฮะ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อมาก็จะเป็นอีโดล่าตัวใหม่นะฮะ ก็อีโดล่านกอมตะฟินิกซ์นั่นเอง อีโดล่าตัวเนี้ยเราจะได้จากการสุ่มตัว G-Cell นกฟินิกซ์ได้มาเท่านั้นนะ สรุปง่ายๆคือถ้าอยากได้อีโดล่าตัวใหม่เนี่ย ก็ต้องสุ่มหา G-Cell นกฟินิกซ์ให้ได้นะฮะ ในครั้งนี้เนี่ยถือว่ามาแปลกนิดนึงตรงที่ อ่า นกฟินิกซ์เนี่ย ไอตัวเนี้ยไม่มีปล่อยซีนถ้าไม่ตายครับ ซึ่งปกติเขาจะปล่อยถ้าไม่ตายให้ดูนะฮะ ในครั้งนี้ไม่มีนะฮะ แสดงว่าน่าจะมีการการ spoil แหละ ผมว่าน่าจะมีผลกันในเรื่องพอสมควร เอาเป็นว่าเรามา สุ่มให้ได้นะฮะ ถ้าอยากรู้ถ้าไม่ตายเป็นยังไงต้องสุ่มหาให้ได้สักตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวละครตัวใหม่ตัวที่สองในครั้งนี้นะฮะ ก็จะเป็นขุมพลังใหม่ยูรินั่นเอง ก็จะเป็นยูริร่างใหม่ไปเลยครับ ก็เป็นยูริ อี พี ที่สองนั่นแหละ ยูริ อี พี ที่สองนะ ก็จะเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่า เท่าที่ผมดูโดยรวมนะ ก็คือเก่งนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูแต่ละ type กัน ร่างต้นเนี่ยเป็น type โจมตี อืม ค่อนข้างดีนะ ร่างรอเป็น type ต้านทานก็ไม่เลวนะครับ ร่างคาออสเป็น type โอกาสติด critical ผมว่าร่างนี้น่าจะเก่งสุดนะฮะ เพราะว่าโอกาสติด cri เนี่ยคือ type ที่ดีที่สุดในเกมแล้วในเรื่อง damage นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องออกตัวไวเนี่ย ต้องเป็น type speed นะครับ อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าพูดถึง damage เนี่ยยังไงต้องเป็นโอกาสติด cri นะฮะ ส่วนเรื่องดีไซน์เนี่ย ก็อย่างที่ทุกคนรู้ฮะว่ารูปร่างคุ้นๆไหม มันคือโพลาริสของยูริฮะ แต่เนื้อเรื่องเป็นไงมาไงว่าทำไมได้ร่างนี้เนี่ย ยังไม่รู้นะฮะ ก็คงต้องไปเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็ไปอ่านเอานะฮะ ซึ่งผมก็ ในเรื่องอ่า record ที่แล้วก็ยังไม่ได้ทำเลยฮะ ยังคือการย้ายบ้านยังไม่ลงตัวฮะ ต้องรอสักครู่แล้วกัน อดใจรออีกนิดหนึ่งนะฮะ โอเค เรามาพูดถึงท่าไม้ตายกัน ท่าไม้ตายเนี่ยจะมีชื่อว่า Art Star Rampage Rampage อ๋อ โอเค Rampage นะ เดี๋ยวดูที่ผมโพสต์ไว้ดีกว่า ถ้าไม่ตายจะมีชื่อว่า Art Star Rampage นะ ก็จะเป็นถ้าไม่ตายโจมตีทุกตัว นะ ความสามารถก็คือ ถ้ายูริมี เอช พี น้อยตาม อ่า หมายถึงว่าถ้ายูริมี เอช พี เหลือแค่ไหนก็ตามเนี่ย ก็จะได้ damage เพิ่มตามส่วนต่างนะฮะ เพิ่มได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ในที่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายนิดนึง ผมอาจจะพูดรวบๆไปหน่อย ก็หมายถึงว่าถ้ายูริเนี่ยเลือดเหลือ เลือดเหลือแค่ไหนก็ตามเนี่ย ก็จะได้เพิ่ม damage ตามส่วนต่าง อย่างที่อธิบายไป เพิ่มได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมมุติว่า ยูริเนี่ยมีเลือดอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดนตีลดไอโดนตีเลือดจะเหลือประมาณสมมุติ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ก็จะเพิ่ม damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตามส่วนต่างอย่างที่บอกไป ก็ ในกรณีนี้เนี่ย ก็คือเอาง่ายๆ คุณต้อง ถ้าจะเพิ่ม damage สูงสุดในเงื่อนไขแรกเนี่ย ก็คือ ยูริต้องมีเลือดเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงจะได้ damage ตรงเนี้ยสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็โอเคนะ ไม่ค่อยยาก และยิ่งตอนนี้ทีมการ์ดกันตายเนี่ยค่อนข้างเป็น meta อยู่นะฮะ ค่อนข้างเป็น meta แน่ๆ ต่อมาก็จะเป็น อ่า ผลลัพธ์อย่างที่สองนะ การโจมตีจากท่าไม้ตายนี้จะถือว่าชนะท่าอีกฝ่ายเสมอก็ เอาง่ายๆ ถ้าไม่ตายเนี่ยโจมตีเข้าทุกสีครับ ไม่ว่าจะเป็น ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุน้ำ หรือธาตุดินก็ตาม โจมตีเข้าทุกสีได้นะฮะ ซึ่งปกติแล้วเกมเนี้ยก็มีธาตุเหมือนเกมอื่นๆนะ อย่างเช่น ไฟชนะลม ลมชนะน้ำ น้ำชนะไฟ มันจะวนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนธาตุดินก็จะตีเข้ากันเองนะ ในกรณีนี้ยูริเนี่ย ถ้าตามปกติมันจะตีไม่เข้าหรอกฮะ แต่ว่า ก็คือตีเข้าเป็น damage กลางๆ เป็น damage สีขาวนะ เวลาตีธาตุดินด้วยกันเองก็จะเป็นสีแดง แต่ด้วยถ้าไม่ตายนี้นะครับ ก็จะตีเข้าทุกสีเป็นสีแดงหมดนะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะฮะ เงื่อนไขอ่าผลลัพธ์ที่สามเนี่ยจะเป็นถ้ายูริมี buff คำอวยพรของนภา จะเพิ่ม damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หลายคนอาจจะงงว่าคำอวยพรของนภาคืออะไร มันจะเป็น buff ของ skill ที่หนึ่งของยูริตัวใหม่เลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องกด skill ที่หนึ่งให้ได้ก่อน ถึงจะได้ buff เอคำอวยพรของนภามา แล้วใน turn ถัดไปจะก็ใช้ทำให้ตายปิดฉากได้เลยนะฮะ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้ ต้องรอดูวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาพูดอธิบายแค่นี้นะฮะ ก็โดยรวมผมมองว่ายูริเนี่ยคือเป็น damage dealer ที่โกงมากๆเลยนะ ตีเข้าทุกสีแถมเป็นธาตุดินด้วย ก็คือ มันยังไงก็คือไม่แพ้ธาตุสามสีอยู่แล้วนะฮะ ก็คือไม่แพ้ธาตุไฟธาตุลม ธาตุน้ำนะฮะ แต่อาจจะแพ้ธาตุดินอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดู เนื้อหาต่อไปนะ ก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของยูริตัวใหม่นะฮะ จะมีชื่อว่า Northern Polaris นะครับ ก็จะเป็นอาวุธ Unit Weapon หก ดาวนะ ก็จะได้จากการอัพช่องของยูริเต็มสี่ช่องนั่นแหละ อาชีพที่ใส่ได้จะเป็นอาชีพ Blade นะ ก็เป็นอาชีพสองปลาย ซึ่งในเกมนี้ก็มีแค่สองตัวนะ ก็จะมีแค่ตัวยูริกับเจเน่นะครับ ความสามารถเท่าที่ผมไปฟังโปโปน่าพูดนะ เห็นบอกว่าอาวุธนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้สวมใส่ แล้วก็ อ่า ยังไงนะ มีการ์ดให้ แล้วก็มี buff มี buff ที่ว่าทำให้ ยังไงนะ อ่า ไม่โดนตีเข้าทุกสีได้นะ ก็คือเราไม่แพ้ทุกสีนั่นแหละ ซึ่งปกติยูริอ่ะจะโดนแพ้ธาตุดินธาตุเดียวใช่ไหม ถ้าเกิดอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมัน มันถูกสวมใส่ให้โดยยูริเนี่ย ก็คือยูริถืออาวุธนี้นะ ก็จะทำให้ไม่แพ้ธาตุดินอีกต่อไปนะครับ แค่ฟังดูก็ถือว่าโกงนะ แต่ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือข้อมูลอาจจะมีเปลี่ยนในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังไว้คร่าวๆนะฮะ เพราะว่า ปกติแล้วอ่ะผมจะอ่านตามเทคของตัวหนังสือตัวนั้นๆนะที่ที่มันอยู่ในรายละเอียดของอาวุธอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ได้โผล่มาให้เห็นนะ ต้องรอดูในข้อมูลเกมหลังเซิร์ฟเปิดนะฮะพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี หกสี่ นะฮะก็จะมีการปิดปิดปรับปรุงเซิร์ฟเพื่ออัปเดต patch นั่นเองนะฮะ ก็คืออัปเดต patch ใหม่นะ ก็หลังเซิร์ฟเปิดก็น่าจะประมาณ สี่โมงเหมือนเดิมนะครับประมาณ สามสี่ โมงเหมือนเดิมนะ อันนี้จะเป็นตู้กาชาตัวละครที่ได้รับการปรับสมดุล เซตที่สี่นะครับก็ มีดังนี้เลยก็จะมีเกลด้าคริสต์มาสมีโปโปน่าธาตุลม แล้วก็มีเจเน่ธาตุลมนะ ซึ่งทั้งสามตัวเนี้ยปรับได้โหดมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกลด้าคริสต์มาสเอยหรือว่าตัวโปโปน่าธาตุลมก็ตาม หรือเจเน่ก็เป็น damage dealer ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะเป็น damage dealer ที่ดีตัวหนึ่ง เอาไว้ค่อยดูอีกทีนะว่า หลังหลังเซิร์ฟเปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมไปดูรายละเอียดข้างในอีกทีว่าเก่งกว่าเดิมแค่ไหนนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหม่อย่างที่บอกไปนะครับ หลังเซิร์ฟเปิดจะมีเนื้อเรื่องใหม่ให้เล่นนะครับก็เป็น อี พี ที่สอง record ที่เก้า ชื่อตอนนกฟินิกซ์นกอมตะครึ่งแรกนะครับซึ่งไอเนื้อหาส่วนนี้เนี่ยผมก็ต้องไปเล่นอัดไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ ค่อยทำซับซับไทยที่หลังนะ ในตอนนี้ก็ต้อง รอ บ้านลงตัวก่อนนิดหนึ่งนะอดใจรอนิดหนึ่งนะครับโอเค อันนี้จะเป็น อีเวนต์หอคอยเหมือนเดิมนะฮะก็จะมีหอคอยซึ่งคราวนี้มาทั้งสองหอคอยเลยนะฮะก็จะมีหอคอยของ อ่าหอคอยแอโร่ซีซั่นสองนะก็จะมีหอคอยแอโร่ซีซั่นสามด้วยที่มีอ่ะซีซั่นสองเนี่ยจะมีสิบห้าชั้นเหมือนเดิม แล้วก็ได้ตัวปิโกะเหมือนเดิมนะครับ ส่วนหอคอยของ อ่า หอคอยแอโร่อันล่าสุดสามสิบชั้นก็น่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างนะที่ได้เพชร สองพันห้าร้อย เพชรอ่ะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยผ่านหรือว่ายังผ่านไม่ได้เนี่ยไปดู playlist ที่ผมเคยทำไว้ในใน channel ได้นะฮะไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะข้อมูลก็จะหมดแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามา วิเคราะห์นิดนึงว่าเราควรเปิดหา ตัวไหนตัวหนึ่งหรือว่าควรเปิดหาทั้งสองตัว เท่าที่ฟังโดยรวมเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเน้น ใช้ระยะยาวนะ ถ้าเน้นใช้ระยะยาวเนี่ยผมมองว่ายูริโกงสุดแล้ว <laughs> พูดตรงๆนะคือยูริโกงที่สุดแล้ว โกงเพราะถ้าไม่ตายฮะแต่ว่านั่นคือข้อมูลร่างต้นเท่านั้นนะถ้าเกิดเราวิเคราะห์แค่ร่างต้นเนี่ยคือดูยังไงอะยูริคือโกงอยู่แล้วนะครับ ยูริโกงมากๆอยู่แล้วแต่ไม่แน่นะร่างรอกับร่างคาออสอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ ส่วน จีเซลเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเปิดหาอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดใครอวยนะฮะ หรือถ้าใครแบบ ก็เป็นนางเอก อี พี ที่สองอะ เข้าใจได้นะฮะ นางเอก อี พี ที่สอง แล้วไหนจะเป็นอีโดล่าน้องฟินิกซ์อีกอะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเทไปทางจีเซลมากกว่าใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็อย่างที่รู้ว่า ตู้สุ่มกาชาในครั้งเนี้ย มันมาแบบ สองตัวละครอยู่ในตู้เดียว แล้วตู้มันแค่เพิ่มสิทธิพิเศษให้แค่เฉพาะ stage ที่หนึ่งกับ stage ที่ห้าเท่านั้น ก็อย่างที่รู้กันน่ะว่า ถ้าเกิดเราอยาก ถ้าเกิดเราสุ่มฟรี สมมุติว่าสุ่มพันห้า สมมุตินะ สมมุติว่าสุ่มพันห้าแล้วได้ตัวใดตัวหนึ่งเลยเนี่ย ก็โอเคไปนะฮะ ในกรณีสุ่ม stage ที่ห้าเนี่ย เห็นคนในกลุ่มบอกว่า เราสามารถเลือกหนึ่งในสองตัวนี้ได้ มันจะจริงเหรอวะ ไม่แน่ใจนะ เลือกได้จริงปะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมกลัวว่ามันจะเป็นมีโอกาสได้หนึ่งในสองตัวมากกว่านะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเลือกได้หนึ่งในสองตัวเนี่ย สมมุติว่า step แรกผมได้ จีเซล step ที่ห้าผมได้ ผม ผมจะสุ่มเลือกได้ยูริอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ ถือว่าโอเค แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมก็ต้องทำใจโชคชะตานะฮะ ว่า บางทีเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็ต้องมาลุ้นอีกว่าใน step ที่ห้าเนี่ย ผมอยากได้ตัวใดตัวหนึ่งมากที่สุด ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ผมคิดว่า หลายคนเนี่ย น่าจะเทไปทาง จีเซล ซะส่วนใหญ่ เอาไว้เดี๋ยวค่อยทำคลิปโพลถามในกลุ่มแล้วกันว่าจะสุ่มหา จีเซล หรือยูรินะ ทีนี้เดี๋ยว แต่ผมเทผมว่ายูริคือเก่งอ่ะ เก่งมากๆ ถ้ามี unique weapon ของมันนะฮะ ก็คือ unique weapon มันโกงอยู่แล้วนะฮะ โกงมากๆ แล้วต้องต้องใส่เฉพาะยูริเท่านั้นนะ ถึงจะโกงสุดๆอ่ะ อันนี้แต่อย่างที่บอกไปว่ามันที่ผมวิเคราะห์ได้มันก็มีแค่ร่างต้นเท่านั้นอ่ะ ต้องมาดูว่าทั้งสองตัวเนี่ย มันจะมีร่างรอกับร่างคาออสเป็นยังไง คือ skill effect เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เลยฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ